อ่ะโอเคก่อนอื่นเลยก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอามร์เมอร์อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการนะครับบวกสิบสามนะครับลองดูว่าจะใช้งบเท่าไหร่นะครับถ้าเราทำแบบ บวกสิบสามสักหนึ่งเซตซินะครับเราลองดูว่าความเงาของชุดเนี่ย มันจะแค่ไหนกันนะครับ ลองดูนะปัจจุบันนะชุดเราจะค่อนข้างที่จะดูหมองหน่อยนะเพราะว่าตอนเนี้ยคือบวกมันค่อนข้างน้อยครับ อันนี้ก็คือบวกเจ็ดเนาะอ่าชุดมังกรบวกเจ็ดนะครับ แขนตัวนี้บวกหกนะครับตัวนี้ก็เป็นบวกหกนะครับตัวนี้เป็นบวกหกนะครับจะเน้นเป็นหกจะมีเจ็ดแค่บางชิ้นเท่านั้นนะครับ ดาบบวกเจ็ดนะครับอ่านี่ก็บวกเจ็ด อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าบวกสิบสามเนี่ยนะครับมันจะเงาแค่ไหนกันนะครับเพราะว่า อ่าการสะท้อนแสงหรือว่ามีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นบวกเก้าบวกสิบเอ็ดนะครับและนะครับบวกสิบสาม แล้วก็นะปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับผมเองเนี่ยนะครับยังไม่ได้บวกเก้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นว่ามันก็จะมองๆแบบนี้หน่อยนะครับไม่ค่อยมีออร่าให้เราได้เห็นนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่บวกเก้าไปแล้วนะครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับเป็นบวกสิบเอ็ดนะครับเห็นไหมทุกคน ว่ามันจะดูแบบเฮ้ยว้าวมากเว้ยนะครับคือมันดูแบบมีออร่านะครับมีเอฟเฟกต์เรืองแสงมีมิติที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ ลองลงมาดูที่บวกเก้านะครับอ่าบวกสิบมันก็จะเป็นบวกเก้าแหละทุกคนนะครับก็มันยังไม่ผ่าน quest สิบเอ็ดไปนะครับมันยังไม่ผ่านการตีบวกสิบเอ็ดนะครับมันก็จะเป็นแค่บวกเก้านะครับ อ่ะลองดูบวกเก้าตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบเงานะครับสะท้อนแสงระดับหนึ่งเลยนะครับ ถามว่าสวยไหมนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพอมาเป็นบวกสิบเอ็ดเสร็จปั๊บเนี่ยลองดูออร่ามันแบบมันจับเลยนะทุกคนนะครับอันนี้คือแบบสุดจัดนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงบวกสิบสามนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันบวกสิบสามก่อนนะครับว่าออร่ามันจะขนาดไหนกันนะครับตอนที่เราบวกสิบสามไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็ มีคะแนนอยู่แปดอ่ะแปดเก้านะครับหรือว่าเก้าแสนนั่นแหละเออเก้าหมื่นนั่นแหละนะครับเก้าแสนเยอะไปนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับหรือว่า เก้าหมื่น นะครับอีกไม่กี่พันก็ เก้าหมื่น แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาบวกสิบสามให้ดูกันว่านะครับ มันจะได้เอฟเฟกต์ออร่าอะไรดีแค่ไหนนะครับแล้วก็ความสวยงามอร่ามตาที่เราจะได้รับนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ก็ถ้าเป็นชุดบวกหนึ่งเรานะครับก็จะมีดาบบวกเก้านะครับตัวนี้ก็คือบวกสิบก็คือเป็นบวกเก้าแหละนะครับมันยังไม่ถึงสิบเอ็ดนะครับมันก็จะ มีออร่าประมาณนี้นะครับ อ่าหมวกก็ประมาณนี้เลยนะครับชุดยามของเรานะครับนี่เลยนะครับสวยอยู่นะสิบเอ็ดเนี่ยเริ่มสวยแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าบวกสิบสามนี่มันจะ สวยว้าวขนาดไหนนะครับ มาลองมาไล่ดูนะครับว่าบวกนะครับสิบสามผมจะใช้งบในราคา แปดหมื่นเก้าพัน นะครับหรือว่า เก้าหมื่น เนี่ยจะพอหรือเปล่านะครับต่อหนึ่งเซตนะ ตอนนี้คือผมจะทำชุดขั้นที่สองนะครับ เพราะว่าไอชุดขั้นที่สองเนี่ยมันยัง ไม่ได้ทำนะครับ ก็คือตอนนี้มันมันทิ้งอยู่บวกเจ็ดอยู่นะครับ ก็จะไล่นะครับ แต่บวกเจ็ดเนี่ยไปไม่ถึงสิบสามเลยนะครับ ลองดูว่ามันจะพอกับงบที่มีหรือเปล่านะครับ หรือว่าชุดขั้นหนึ่งบวกสิบสามเนี่ยหมดเป็นแสนเลยไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมีเพชรพูนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอซื้อเพชรพูสักสองร้อยเม็ดก่อนเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบว่ามาซื้อหลายรอบ เม็ดละร้อยห้าสิบสองร้อยเม็ดนี่ก็โอ้โหงบบานๆอยู่นะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น จะใช้อยู่ สามหมื่นสองร้อย เม็ด โอเคนะครับ เพื่อทุกคนผมจัดให้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ หกหมื่น แล้วนะครับ ในส่วนของคะแนนเรานะครับ แล้วเราจะไปบวกกันเลย
สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจเติมเกมนะครับ Strike World อาร์ พี จี หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับวันนี้ขอเสนอเพจนะครับ Elastic Shop นะครับเป็นผู้ให้บริการเติมเกม มีผู้ใช้งานมากกว่า หมื่น ไอ ดี แล้วนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย มีแอดมินนะครับคอย support อยู่เบื้องหลังนะครับก่อนเติมสามารถสอบถามแอดมินได้ก่อนนะครับว่าจะเติมจำนวนยอดเท่าไหร่นะครับตรงนี้มีบริการให้นะครับที่สำคัญนะครับเติมถูกกว่าระบบเกมอย่างแน่นอนนะครับคนไหนที่สนใจเติมเกมนะครับอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
นะครับ เพื่อความไม่เสียเวลาของเพื่อนๆด้วยนะครับ ไปก่อนอื่นเลยพี่ก็นะครับจะขอทำอาวุธไปก่อนเลยนะครับ จะเน้นเป็นอาวุธไปก่อนนะครับ ไป เราจะไปกันแบบรัวๆเลยนะทุกคน อ่า มันก็จะใช้เริ่มใช้สองสีแรกนะครับ พอบอกสิบเนี่ยมันจะเริ่มมี อ่า วัสดุเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะคือเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะเริ่มแรงแล้วนะครับ ชิ้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณน่าจะห้าร้อยป่ะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ห้าร้อยคะแนนนะครับ ค่อนข้างแพง แต่พี่จะไล่ ให้มันเป็นบวกสิบให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีตอนที่ขึ้นสิบสามนะครับ เราจะกดรัวๆแบบนี้ไปเลยนะครับ อ่า ลองดูนะครับ พี่คิดว่าน่าจะใช้งบเกิน พอๆกับราวๆแปดหมื่นเลยนะครับ เท่าที่คิดไว้นะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยนะครับ ดีเราอะไรนะ ก็คือจะเน้นเป็นแบบไปทางที่ รีบไปหน่อยนะครับ อาจจะยังไม่ได้ตีบวกตีอะไรให้ทุกคนได้ดูนะ ยังไม่ได้กดรับเอฟเฟกต์ตรงนี้ให้นะครับ เนี่ยจริงๆมันก็เปิดใช้ได้แหละนะครับ พี่ก็ขอแบบ ไปรัวๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เห็นความแตกต่างอย่างทุกคน ตอนนี้หลังจากที่มันบวกเก้ามาแล้วเห็นปะพอมันเปิดเอฟเฟกต์มาดูดิชุดแม่งแดงเลยนะครับ ดูชุดที่ผมใส่อยู่ดินะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้มันลงจากสัตว์ขี่ก่อนนะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ ทุกคนชุดมันเริ่มมีออร่า มันเริ่มแดงจ๋าแล้วนะ เห็นปะ ตอนแรกที่มันยังไม่มีเอฟเฟกต์อะตอนนี้คือ มันเริ่มที่จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ย เห็นปะ คือชุดมันเริ่มจะเท่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือบวกเก้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปบวกสิบเอ็ดดูนะครับ ว่าออร่ามันจะแจ่มแมวสักแค่ไหนนะครับ อ่าถ้าเทียบดูตรงนี้นะครับ อ่ะบวกเก้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูชุดขั้นที่สองที่เราทำมาอ่ะ อย่างดาบนะครับดาบจะไม่ค่อยเห็นอะไรนะเพราะว่าด้วยมิติที่เล็กด้วยนะครับนี่ก็คือชุดเลยตอนแรกที่มันจะเป็นแบบแดงแบบจางๆหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเป็นแดงสีเลือดแล้วนะครับเหมือนแดงลาวาแล้วนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ อ่าฟุ้งฟิ้งขึ้นมานะครับ ไปบวกสิบเอ็ดกันเลยทุกคนนะครับตอนนี้ก็จะต้องไปซื้อวัสดุตัวนี้นะครับมาแล้ว ชิ้นละห้าร้อยนะครับผมก็จะไปดูก่อนว่าในตลาดมีขายอยู่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามันจะ มีขายหรือเปล่านะถ้ามีขายผมก็ไปต่อให้เพื่อนๆได้นะ อืมอยู่ที่แหวนไม่มี skill อันนี้คือขั้นสูงอ่ะโอเคจะบอกว่าซื้อได้แค่อันเดียวนะ อ๋อมีให้เยอะด้วยมีหลายอัน ถ้างั้นมันจะใช้เท่าไหร่วะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบสี่ชิ้นเดี๋ยวขอซื้อไปสักสิบห้าชิ้นก่อนแล้วกัน ก็คือ เจ็ดพัน ไปเลย อ่ะแล้วเราก็จะไปบวกกันต่อเลยทุกคนนะครับลองดูว่าเอฟเฟกต์ที่ได้นะครับมันจะ ถูกใจวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่น เอ็ม ยู สักเท่าไหร่กันนะครับด้วยความแบบ ฟุ้งฟิงของมันนะอ่ะบวกสิบเอ็ดเลยนะจำภาพตอนนี้ไว้ก่อนนะอ่ะพี่เอาเสื้อก่อนมันชัดดีนะครับจำภาพตอนที่บวกเก้าไว้นะครับอ่ะเรากดครั้งนี้จะเป็นสิบเอ็ดแล้วก็คือมันจะนับ อ่าก็คือขั้นเก้านะครับกระโดดไปขั้นสิบเอ็ดนะครับสิบก็คือนับไปขั้นเก้าแหละเพราะว่ามันยังไม่ถึงสิบเอ็ดเนาะ อ่ะพี่กดแล้วนะตุ้ม อ่าเห็นไหม เอฟเฟกต์มันครอบคลุมนะเมื่อกี้เอฟเฟกต์มันเข้าไปฟุ่มเลยนะครับเออมันก็ดูแบบสีเข้มขึ้นนะครับ ไปสิบเอ็ดหัวตุ้มนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวรอให้มาสิบเอ็ดหมดเอ้ยให้มาสิบเอ็ดทุกชิ้นก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์กันว่าตอนที่มาสิบเอ็ดทุกชิ้นเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เปิดเอฟเฟกต์ใช้นะครับมันจะดูแบบเรืองแสงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะอันนี้ก็บวกสิบเอ็ดไป อันนี้ก็บวกสิบเอ็ดไปทุกคน แล้วก็ ไปสิบเอ็ดไปผมพยายามจะทำคลิปให้มันไม่ค่อยไม่นานนะทุกคนนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลาเวลาแบบดูได้นานๆนะครับ อ่ะตอนนี้ก็คือจะกดเปิดแล้ว ลองดูจำภาพไว้นะตอนเก่านะครับคนไหนที่จำไม่ได้ก็ลองรีกลับไปดู อ่าพี่จะเปิดใช้งานและตูมนะครับปิด นี่คือเอฟเฟกต์ที่ได้นะครับของบวกสิบเอ็ดนะครับ อ่านี่คือเอฟเฟกต์ของบวกสิบเอ็ดที่ได้มานะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับต่อไปเราจะไปต่อนะครับ ที่นะครับสิบสามนะครับ ลองดูนะสักหนึ่งชิ้นก่อนว่ามันจะไปได้ไหม ตังเริ่มได้หล่อแล้วนะครับ สิบสามนะครับอันนี้ก็คือมาแล้วมีเอฟเฟกต์อะไร ดาบดูมีมิติสายฟ้าเพิ่มขึ้นดู อ่าชัดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โหสิบสามนี่คือจะไปต่อสิบสี่สิบห้าเลยเหรอวะ มีไปต่อได้ด้วยนะครับ อันนี้สิบสองและ ต่อไปมันจะใช้เยอะขึ้นเว้ยนะครับก็คือสิบสาม จะใช้สามชิ้น โอ้โห งบบานๆเลยดีนะครับใช้เพชรสิบห้าเม็ดเลยอะ พระเจ้าเลยนะคือแบบแพงอยู่นะ มันต้องซื้อมาอีกทุกคนนะครับ อืม โหขนาดหนึ่งแสนนี่ยังจะไม่พอนะครับ เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ต้องซื้อเพิ่มอีก ยี่สิบชิ้นไปเลย ไม่สิบอีกหนึ่งหมื่นร้อยยี่สิบชิ้น เอามาสี่สิบชิ้นเลย เอามาสี่สิบชิ้นสองหมื่น โอเค ไปต่อทุกคนนะครับตอนนี้ก็เก้าหมื่นของผมก็เริ่มเหลือน้อยแล้ว เราจะทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณนะครับสิบสามก่อน ดาบสองข้าง เป้งนะครับสิบสามและ หัวขอสิบสามไป สิบสองนี่สิบสามโอ้โหเงาขึ้นนะครับ ก็เห็นทันตาอยู่นะทุกคนนะมันก็ดูแบบเนี่ย ก็ดูเงาขึ้นอยู่นะ เออ ไปนี่สิบสอง เพชรเริ่มใช้เยอะแล้วนะครับเพชรจะต้องเอามาอีกประมาณ สิบห้า สามสิบ อีกประมาณ เป็นร้อยเม็ดเลยนะถ้าว่าเอาดีอ่ะ ขอสักเจ็ดสิบเม็ดก่อนแล้วกัน เจ็ดสิบเม็ดก็ตกอยู่หมื่น ไปเราสองหมื่นแล้ว โอ้โหนี่ขนาดจะเป็นแสนนะก็คือเก้าหมื่นนะครับยังทำบวกสิบสามฟูลไม่ได้นะครับ โอ้ my god นะใช้เยอะจัดเลย อ่ะสิบสามแล้ว อันนี้สิบสอง อ่ะสิบสามแล้วโอเคน่าจะถึงสิบสามฟูลอยู่นะทุกคนงบประมาณ เก้าหมื่น นะครับ แต่พี่ต้องบอกย้ำไว้ก่อนพี่ทิ้งไว้อยู่ อ่าบวกเจ็ดนะครับมีทิ้งไว้บวกเจ็ดแล้วนะครับ อ่ะเปิดสิบสามไปนะครับพลังขึ้นมาเป็นหมื่นเลย นี่ก็คือชุดบวกสิบสามนะครับที่ได้นะครับ ก็จะหูยเงาเข้มขึ้นกว่าเดิมนะครับก็น่าจะดูแบบ เท่ขึ้นนะนี่อ่ะดูชุดดีทุกคนนะครับมันเข้มขึ้นมากเลยนะครับ อ่าลองคลิกดูตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับเป็นชุดที่เราทำมานะครับก็คือจะเป็นแดงลาวาเกิดขึ้นนะครับดูดาบดูทุกคนนะครับก็จะมีแบบออร่าสายฟ้าขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับหลังจากที่เราบวกมานะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็คือแบบใช้งบไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับไม่น้อยนะครับ งบประมาณนี้นะครับถือว่า เยอะเลยนะครับ คนไหนที่นะครับชอบนะครับในการทำเอฟเฟกต์สวยๆนะครับเป็นคนที่แบบชอบลูกเล่นนะครับก็สามารถที่จะนะครับ อ่าบวกแบบนี้ได้เลยนะครับก็สามารถบวกกันได้นะครับเนี่ยมันก็จะเท่แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเสื้อบวกสิบสามนะครับตอนนี้ก็เป็นบวกสิบสาม full แล้วนะครับ แล้วเรายังสามารถนะครับใส่ดาบตั้งอุปกรณ์ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับคุณอยากใส่ดาบแดงตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยให้ข้างนี้เป็นสีแดงข้างนี้เป็นสี ฟ้าก็ได้นะครับถ้าบวกเป็นสิบสามหมดนะครับมันก็จะสวยขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนไหนที่อยากนะครับจะบวกนะครับสักสิบสาม full นะครับอยากได้ ความสวยงามหรือว่ามีข้อสงสัยว่าถ้าบวกสิบสามไปแล้วเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนนะครับเราก็มีเอฟเฟกต์อะไรที่ได้มาบ้างนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะได้ในส่วนของความสวยงามเอฟเฟกต์ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับมีค่าพลังมาให้เรานิดหน่อยนะครับรวมถึงค่าอ่ะเซตอุปกรณ์นะครับถ้าบวกครบเจ็ดชิ้นก็จะสามารถเปิดเซตตามขั้นที่ตีบวกได้ด้วยนะครับ ก็จะได้ทั้งนะครับในส่วนของความสวยงามนะครับบวกกับพลังนะครับที่ได้มาด้วยนะครับของอ่าเซตนั้นๆที่เราตีบวกไปเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งไว้ในเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับเตรียมงบมานะครับ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะครับถึงจะสามารถบวกสิบสามได้ต่อหนึ่งเซตนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ตึงจัดๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย